พี่ชาย พี่ชาย
อะไร
ขอคุยด้วยหน่อย
คุยอะไรอ่ะ
อ่อยวะอ่อยวะ
มาด่า
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้หัวหมาไม่ไข่ต้มเหรอ
เออหัวหมาไข่ต้ม
ไข่ต้มอย่าพึ่งไข่ต้มอย่าพึ่ง
ไม่ได้บอกมันไม่ได้บอกมัน ไอ้ไอ้
ไอ้นี่ใครอ่ะ
พี่
เฮ้ยยิงนี่จะไปยิงทางไกล
นี่ตรงนี้ตรงนี้หอยตรงนี้
โคตรเนียน
มาตรงนี้มา
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวไปยิงทางไกลอย่างเนียน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้นอกมาตัวแล้วตรงนี้นอก
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจมา
เฮ้ยหอยหอยมาตรงนี้หอยมาตรงนี้หอยตรงนี้หละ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 ถัง
มันรู้เชื่อไหมไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้
เออนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ว่าไงครับ
ไม่ตัววิ่ง
ไปยิงวะ
ใช่
ครับพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
หอยมึงรีบมาที่กูถ่วงเวลาได้ไม่นานหอย
ไหนไหนอยู่ไหนล่ะ
ชายด่าผมทำไมอ่ะ
ก็ถามเลยถามได้ชื่ออะไร
ด่าว่าพ่อสักอย่าง
สวยสวยสวย
เอาเหรอ
มึงทำอะไรอ่ะไอตูนเอ้ยเต้นไอรัก
ที่อะไรพ่อพ่อสักอย่างอ่ะ
ไอรักมึงทำอะไรอ่ะ
กูจะอุ้ม
ไอรักทำอะไรกันอ่ะได้อาวุธยัง ตีอาวุธยัง
ยัง
ยัง
ทำไมอ่ะ
แกงไว้กูจะอุ้มไปหม้อแกงไว้
ทำไมไม่ตีเอ้ยไม่ตีอาวุธอ่ะ
เฮ้ยรถอยู่ไหนวะ
เอ้า ไปไหนอ่ะ
ยิงไม่
ซ้ายมือ
ไม่ตีอาวุธอ่ะ
แล้วปืนมาจากไหนอ่ะ
ไปบอกแล้วปืนมาจากไหนอ่ะ
กูเข้าได้แล้วนะ
เอ้า
ไอ้ไข่ต้มหน่อยดิไข่ต้มหน่อยดิกูจะเบิกรถ
เรามันใช้ปูแน่
ไอหม้อแกงยังเล่นอยู่เหรอ
ไข่ต้มมัน
ใช้ปูแน่เลย
ต้องขึ้นรถมัน
ปล่อยพี่ชายผมปล่อยพี่ชายผม
มันมันจะลากผม
เดี๋ยวผมพูดตอแหลให้ผมพูดตอแหลให้ไงเหมือนพี่
กูมีกูมีไอแปดแล้วนะกูมีไอแปด
ปล่อยพี่ชายผมอุ้มทำไม
จะทำผมเลย
ไข่ต้มมึงแกล้งกด
มึงอุ้มทำไมกูถามอีกรอบ
ไอ้ไข่ต้ม
ผมกลัวครับ
มึงอุ้มทำไม
ไอ้รักก็พูดอีก
แล้ว พี่อย่าลากผม
เออ
เอาเอาเอา
ไข่ต้ม
ไปไปเลย
ไม่ต้องรอมันไม่ต้องรอมัน
ไปเลยไข่ต้ม
ผมกลัวแล้วครับ
ผมกลัวแล้วครับ
มึง มึงอุ้มใครนะ
หม้อแกงหม้อแกง
แล้วหม้อแกงเล่นอยู่เหรอ
เออ
เอาไม่เลิกเล่นประเทศนี้เหรอ
มันไม่เลิกเล่นอะไรเขาเข้ามาต่อยเล่นเขาเข้ามาต่อยเล่นกับผมทุกวัน เขามาฝึกต่อยประเทศเนี้ย
เข้าแล้วทุกคน มันบอกว่าเอาแล้วปืนมาจากไหนอ่ะใช้โปรแน่เลย
งานเนียนไปเด้
กูว่าแป๊บเดียวแหละมันแกล้งกูเชื่อกู
แจ้งอะไรไอ้โดนัทมาเอาปืนคืนไปแล้ว